สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนายนนะคะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะเดือนเมษายนนะคะดูว่าเดือนนี้นะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสนะคะในวันที่ 19 เมษายนนะคะเราจะมาดูกันว่ามันส่งผลยังไงกับชาวราศีพฤษภนะคะโดยดูผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ดวงครั้งนี้นะเป็นดวงโดยรวมนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ บางเรื่องอาจจะไม่เกิดกับท่านหรือบางเรื่องอาจจะเกิดกับท่านนะคะหรืออาจจะตรงกับบางคนและไม่ตรงกับบางคนได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าเก็บเอาไปตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะและคิดว่ามันจะต้องเกิดกับตัวเองนะบางคนก็แบบ ถ้าเป็นในเรื่องดีๆเราก็อย่าไปคาดหวัง ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะคะแล้ว อีกทางหนึ่งก็คืออย่านั่งรอโชคชะตานะนี่คือ หลายคนที่คอมเมนต์มาบอกว่าดวงดีแล้วบอกว่ารอเลยก็คือ รอในที่นี้หมายถึงเราก็ต้องทำอะไรรอไปด้วยนะเราก็ต้องแบบมีงานประจำอยู่แล้วเราทำงานเสริมรอด้วยนะคะถ้าเราไม่มีอาชีพหรือว่า เราไม่ได้ฝนขวายอะไรนะมันก็จะไม่มีอะไรงอกเงยมาเรารอแค่โชคลาภวาสนา รอเงินจากฟ้าประทานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทำบุญสุนทานนะคะอย่าลืมหมั่นเติมบุญให้ตัวเองนะคะพี่นานาคิดว่าการทำบุญนะคะ การทำดีนะมันก็จะส่งผลดีให้กับเรานะ ก็บางคนที่ไม่ได้ทำบุญหรือทำบุญน้อยกว่าเรามันก็อาจจะส่งผลไม่เท่ากันนะเนี่ยแล้วเวลาที่มีเหตุอะไรที่รุนแรงนะคนที่ สร้างความดีเป็นเกราะป้องกันตัวไว้นะก็จะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปฟังดวงของชาวราศีพฤษภกันเลยค่ะ ตัวตนของชาวราศีพฤษภได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ นะคุณจะได้รับข่าวดีและคำแนะนำดีๆนะคะเกี่ยวกับช่องการทำอาชีพหรืออะไรได้เสริมนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ นะ แนวทางมาแล้วนะคะเป็นไพ่ที่ดีค่ะใบนี้นะ แต่ก็แปลวนะมาขัดลาภโดยการขึ้น The Hangman ค่ะนะอันนี้ระวังการ เจ็บป่วยหกล้มนะหรือเกิดอุบัติเหตุกับเจ้าชะตาก็คือคุณนั่นแหละชาวราศีพฤษภนะคะระวังหกล้มหรือคนบุคคลในบ้านนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันขึ้นในตำแหน่งของ ขยายตัวตนนะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นเจ้าชะตาด้วยนะคะอันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุนะอาจจะเป็นอุบัติเหตุ ลื่นหกล้มหรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่เกี่ยวกับรถอะค่ะนะหรือการผิดคาดนะ ผิดคาดจากสิ่งที่เรามุ่งหวังก็ได้ค่ะเหมือนเราหวังในสิ่งหนึ่งไว้แล้วมันผิดคาดกับตลปัดอะไรเงี้ยค่ะ นะในตำแหน่งที่3ดีค่ะนะดีมากค่ะนี่ค่ะเพราะว่าคุณได้ The Star ค่ะ The Star นะคือการเปลี่ยนแปลงนะการถ่ายเทพลังงานนะจากสิ่งที่ไม่ดีขึ้นไปแบบ ดีเลิศเลยนะคะเพราะ The Star นี่คือการเปลี่ยนแปลงคุณก็รู้ว่า Star ดาวมันเป็นอะไรนะดาวเปล่งประกายอยู่บนฟ้านะคนจะรู้จักคุณมากขึ้นคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ นะคุณจะมีชื่อเสียงในอาชีพในสายงานของคุณนะที่คุณทำนะคะในองค์กรอะไรต่างๆของคุณนะคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในวงสังคมค่ะ นะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะได้ ราชินีถือเหรียญค่ะ นะ คู่ครองของคุณคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณนะเป็นราชินีถือเหรียญเขาค่อนข้างที่จะมี เงินเก็บนะแล้วก็มีทรัพย์สมบัตินะถ้าเกิดว่า แฟนของคุณนะทำงานก็จะเป็นระดับ หัวหน้างานค่ะ หรือผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการค่ะได้นั่งโต๊ะนั่งนับเงินอะไรเงี้ยค่ะ นะดีมากนะในตำแหน่ง คนรักคู่ครองนะคะหรือคนคุยนะสำหรับคนที่โสดอาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะคนคุยแล้วก็มีเหรียญอย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่เขาจะเปย์คุณด้วยนะคะคนรักเปย์คุณค่ะ ในตำแหน่งของฐานดวงนะคะหรืออดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่ขยันอดทนแข็งแกร่งนะคะนี่แข็งแกร่งแรงเหมือนช้างเอ้ยไม่ใช่เหมือนสิงห์นะ <laughs> นี่ค่ะไม่ว่าจะทุกสถานการณ์ผ่านมาแล้วนะคะคุณสามารถ ผ่านมาได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะด้วยสติปัญญาของคุณความอดทนของคุณแล้วก็ สติปัญญาไหวพริบอะไรเงี้ยค่ะแก้ไขสถานการณ์ได้ทุกอย่างนะ เรื่องหนักๆก็ผ่านมาแล้วนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในตำแหน่งอนาคตนะคะคุณได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะสามไม้เท้านี่หมายถึงงานเสริมงานเพิ่มงานออนไลน์ก็ได้นะคะเนี่ย งานแรกคืองานประจำนะคะเนี่ยสองข้างคืองานออนไลน์และสามไม้เท้ายังหมายถึง มีคนคอยช่วยเหลือคุณด้วยนะคะเหมือน คุณจับได้แค่สองไม้สองมือนะ นะมันจะต้องมีคนช่วยพยุงช่วยผลักดันคุณนะช่วยส่งเสริมคุณนะให้อาชีพของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะคะ นี่ค่ะสองใบนี้ดูคู่กันนะคะ The Star กับสามไม้เท้ามานะคุณจะมีชื่อเสียงใน สายงานในอาชีพในหน้าที่การงานของคุณนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานคุณทำอะไรก็ได้นะบางท่านทำงานออนไลน์นะบางท่านทำเป็นยูทูบเบอร์บางท่านเป็น ทำ TikTok บางท่านทำเฟซบุ๊กนะคะ ก็จะมีชื่อเสียงนะแล้วก็จะมีคนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตำแหน่งที่6ความคิดภายในใจคุณอยากมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะได้ไพ่ The Temperance นะคะอยากมีการถ่ายเทพลังงานนะที่ผ่านมาชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้ราบรื่นนักนะคะ คุณก็อยากจะให้ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะเนี่ยอยากติดปีกเลยนะตอนนี้ในสมองคุณนี่มีไอเดียอะไรดีๆเพิ่มเยอะแยะเลยนะคะ ก็ขอให้ลงมือทำเพราะว่าถ้าคิดแล้วต้องลงมือทำด้วยนะคะถ้าคิดอย่างเดียวไม่สำเร็จนะคะ นะก็เอากำลังใจช่วยนะคะเอาใจช่วยนะคะ พูดผิดๆถูกๆตอนนี้เริ่มดึกแล้ว <laughs> นะตำแหน่งบ้านนะคะคุณได้ไพ่ The Magician ค่ะนะได้ไพ่ผู้วิเศษนะ อยู่ในตำแหน่งบ้านหมายถึงบางท่านใช้บ้านทำออฟฟิศบางท่านใช้บ้านทำอาชีพเสริมนะคะแล้วก็เนี่ยเวลาอยู่บ้านเนี่ยคุณจะคิดไอเดียได้ดีเลยนะคิดไอเดียได้ดีเลยแล้วก็ไพ่ผู้วิเศษนี้ยังหมายถึง เจ้าที่เจ้าทางสิ่งที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยเขาช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือสนับสนุนชาวราศีพฤษภนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญก็อย่าลืมนะแผ่ส่วนกุศลให้ท่านด้วยนะเนี่ยค่ะตำแหน่งบ้านดีนะคะดีมาก ส่วน ใบที่9นะคะดูคู่กับใบนี้ค่ะ เนี่ยใบที่9นะได้ ไพ่7เหรียญค่ะตอนนี้นะคุณขยันขันแข็งในการทำงานในอาชีพของคุณมากนะแต่คุณก็ยังไม่พอใจ ในผลงานรายได้คุณเท่าไหร่คุณยืนมองผลงานของคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าเวลาใดก็ตามนะคะที่คุณไม่ย่อท้อนะคะ ถ้าคุณไม่ย่อท้อทุกอย่างจะสำเร็จนะคะและก็สมอย่างใจที่คุณปรารถนาเลยนะคะเดือนนี้แหละนะเดือนเมษาเนี่ยแหละนะเป็นเดือนที่ไพ่คุณขึ้นสวยงามมากเลยนะคะชาวราศีพฤษภนะคะ นะ คุณจะสำเร็จนะมันมีไพ่เสียอยู่ก็จริงนะแต่มันใน เป็นส่วนน้อยนะคะเป็นส่วนน้อย นะในเสียมีดีและในดีมีเสียค่ะนะคะ ตำแหน่งที่10นะคะได้4ดาบนะคะอันนี้เป็นไพ่ในอนาคตระวังนะคุณจะโหมงานหนักจนแบบไม่สบายนะ หรือให้ระวังคนในครอบครัวของคุณนะอาจจะมีใครที่เจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะก็ดูแลนะอย่าลืมดูแลคนในครอบครัวนะคะ เพราะว่า บางทีคุณก็ทำงานหนักไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวบางทีถ้าเขาไม่สบายเขาไม่ได้บอกคุณก็จะไม่รู้นะคะ เพราะว่าคุณมัวแต่ทำงานหนักอยู่นะเนี่ย นะให้มันดูแลกันด้วยนะคะ ในตำแหน่งขยายคนรักคู่ครอง ใบที่11นะคะได้ไพ่10ดาบเนี่ยแหละคนรักคู่ครองคุณนะคะจะไม่สบาย เนี่ยค่ะ คนรักคู่ครองของคุณจะไม่สบายนะไม่สบายหนักด้วย10ดาบนะ เพราะฉะนั้นให้ดูแลกันนะคะ ใบที่12นะคะคุณได้ไพ่ดีมากนี่สรุปคือใบนี้นะบทสรุปคือใบที่12นะคะ The Sun นะคะ The Sun มานี่คือดีมากเลยนะ แสงสว่างสดใสนะคะแล้วก็ ทุกอย่างนะเปิดทางให้กับคุณแล้วนะคะเพียงแค่คุณไม่ย่อท้อและคุณก้าวข้ามผ่านนะฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะคะ นะรับรองว่า สุดยอดเลย The Sun มีทั้ง The Sun แล้วก็ The Star นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็สามไม้เท้าด้วยไพ่ดีๆนะจะรวบรวมไพ่ดีๆของคุณไว้นะเนี่ยค่ะ ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะตัวตนก็ดีค่ะ มันมีไพ่ไม่ดีอยู่3ใบค่ะในตำแหน่งของ เจ้าชะตาก็คือ Hanged Man แล้วก็ตำแหน่งคนรักคู่ครองก็คือ10ดาบนะ ก็ คนรักคู่ครองไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนนะอาจจะเป็นคนในบ้านบุตรหลานบริวารอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือคนรักของคุณนะคะ ให้หมั่นดูแลกันด้วยนะคะเนี่ยค่ะไพ่ดีๆนะไพ่ รวบรวมไพ่ดีๆของชาวราศีพฤษภไว้นะนี่ค่ะ ไพ่ดีๆเลิศๆทั้งนั้นเลยนะ คือมันไม่มีอะไรที่ดีเต็มร้อยเนาะไม่งั้นมันก็จะแบบ ขาดสมดุลนะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าดีแล้วไม่รู้จะดียังไงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีบกพร่องนิดนึงนะคะชาวราศีพฤษภนะนี่ก็ถือว่าดวงดีมากๆแล้วนะคะ The Sun มาคืออันดับหนึ่งนะคะ The Star มาอีกนะ สุดยอดเลยค่ะ นะยินดีกับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะสิ่งที่คุณพยายามมาทั้งหมดนะคะ สำลิดผลในเดือนเมษายนนี้แหละนะคะ คุณมีธาตุดินนะคะไพ่เหรียญคือธาตุดินนะแล้วก็ คุณมีไพ่ไม้เท้าคือธาตุไฟนะคุณมีธาตุไฟคุณมีธาตุ ไพ่ดาบคือธาตุลมนะคะแต่ไพ่ถ้วยนะ ไพ่ถ้วยนะไพ่ถ้วยก็ คือธาตุน้ำนะคะ ก็ครบทุกธาตุนะคะ ในเรื่องของสุขภาพตัวเองก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะ ถ้าคุณมีการเจ็บป่วยมาก่อนหน้านี้นะคะคุณจะหายดีนะคะแต่คือให้ระวังสมาชิกในครอบครัวนะคะสำหรับสื่อนับโชคนะคะก็เลขที่บ้านของคุณเลยค่ะแล้วก็อายุตัวคุณเองนะคะ นะ ส่วน เลขนำโชคนะคะก็1991ค่ะเลขหน้าไพ่นะคะ1771 1441ค่ะ และก็3883ค่ะ แล้วก็8778ค่ะแค่นี้ค่ะสำหรับสีเสริมดวงนะคะก็ได้แก่สีแดงสีขาวค่ะแล้วก็สีเขียวนะคะ ประมาณนี้ค่ะเนี่ยแล้วก็ สีแห่งความสว่างไสวนะสีเหลืองสักนิดนึงนะคะ นะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับดวงของชาวราศีพฤษภช่วงเดือน เมษายน 2566 นะคะก็ดวงดีนะยินดีด้วยกับชาวราศีพฤษภนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าก่อนจะจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากพี่นานานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ